เป็นทะเลหมอก สวยมาก การตื่นมาแล้วได้เจอบรรยากาศอย่างนี้มันเหมือนเป็นการเติมพลังให้ชีวิตนะคะทุก อันนี้เป็นขนงบรอกโคลีผัดกุ้งนะคะทุกคน
พูดเลย
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ พี่เอมม่ากำลังจะเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ วันนี้พี่เอมม่ามีอะไรที่โรงเรียนคะลูก
มี กระทุดมีพิกเจอร์ว่าอะไร
มีถ่ายรูป
มีถ่ายรูปเอ่อให้โรงเรียน
ถ่ายรูปเอ่อชั้นเรียนเขาอะค่ะ ถ่ายรูปปสองเขาก็จะมีถ่ายรูปแล้วก็ถ้าผู้ปกครองจะเอารูปชุดนี้ก็จะต้องจ่ายประมาณสิบฟรังอะค่ะ
ไปคู่กับป้าป้าเลยนะ
แต่เขาไม่บังคับให้เอานะคะ ใครอยากได้อย่างเงี้ย แม่ก็อยากเก็บสะสมรูป เอ่อรูปรุ่นของพี่เอมม่าทุกทุกชั้นนะคะ ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองปหนึ่งปสองปสามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้พี่เอมม่าแบบมีไอแล้วก็เป็นหวัด แม่ก็เลยแบบอุ้ยไม่ไปโรงเรียนวันหนึ่งได้ไหม ได้ไหมคะเอมม่า
นะ
ไม่ไปโรงเรียนวันหนึ่งได้ไหมคะ
อืม
นางก็แบบจะไปจะไป
พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนได้
พรุ่งนี้วันพุธไง พรุ่งนี้ก็หยุดละ หยุดทุกวันพุธค่ะ
โอเคค่ะพี่ๆวันนี้มันจะไปโรงเรียน ก็มาเดี๋ยวกลับมาตอนเย็นพูดกับพี่ๆค่ะ
C'est tout.
นะ
Ça va. T'as pas parlé longtemps avec moi d'habitude, tu parles tout le temps, tout le temps.
ก็วัน ก็วันนี้เออเรา ตรงวันนี้ฝนตกตรงนี้ค่ะ เออมาต้องเอา อันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันตอนเย็นค่ะ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน หลังจากที่พี่เอมม่าไปโรงเรียนแล้ว แม่ก็ตื่นมาทำงานบ้านกับน้องอัญญาค่ะ กิจวัตรประจำวันของแม่และน้องอัญญาดาค่ะ วันนี้ก็จะเอาขยะไปทิ้งนะคะ เตอร์ค่ะสกูตเตอร์ เมื่อคืนนี้ฝนตก วันนี้เมฆ ลอยขึ้นมาบนภูเขาเต็มเลยค่ะ เป็นทะเลหมอก สวยมาก ทุกคนดูนะคะ สวยมากตรงนี้เหรอคะ
นี่เป็นแค่ยาตัวนี้
อืม อัญญาดาใส่แมส อัญญาดาใส่แมสทำไมคะ
อืมตาตาตาเท คนที่ เอามา
อืม
จะมาใช้อันนี้
เนี่ยค่ะ บรรยากาศทะเลหมอก หน้าบ้านของเราจะประมาณนี้เลย วันนี้ก็น่าจะมีเมฆทั้งวันนะคะ ปะ มาลูก เดี๋ยวระวังรถนะ รถรถให้รถไปก่อนค่ะ ถอยมาก่อน โอเค <laughs>
มีเยอะแยะ
ค่ะ เนี่ย เหนื่อยแล้วเหรอ
ใส่ไหนมา
ใส่แมส
อันไหน
เอานี่ไปทิ้งก่อน
อันนี้
เอาเศษอาหารไปทิ้งในเอ่อถัง ถังปุ๋ยหมักอะค่ะ ไม่วิ่งตรงนี้ระวังลื่นลูกจ้า
จนจะมาไม่เห็นตัวนี้
อ๋อ ตัวมองไม่เห็นแล้วเหรอ
อ่ะอ่ะ
หมอกมาแล้วไง มาเลย มาเร็วๆค่ะ ปลูกดอกดาเลียนี่คุ้มมากเลย เขาบานให้เชยชมนานมากเลยค่ะ ดูค่ะ สวยมาก ชอบมาก ชอบที่สุดในบรรดาดอกพวกนี้เลย ดูความส้มของนาง เขาไม่ได้ส้มแป๊ดอะค่ะ ส้มแบบส้มละมุนละมุน บ่นอะไรคะ บ่นอะไรคะลูก ไหนลงมานี่ก่อนสิ อ๋อจะขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ อืมสดชื่นจังเลย แม่ชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนได้รับพลังอะค่ะทุกคนจ้าได้รับพลังชีวิตค่ะ
มาม่า
จ้า
ใหญ่มากนี่
ใช่มันสูงมาก ป๊าป๊าลืมเปิด robot ให้ตัดไง มันก็ไม่ได้ตัดมาตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้ว หญ้าก็เริ่มสูงแล้ว
โอ้ย
การตื่นมาแล้วได้เจอบรรยากาศอย่างนี้มันเหมือนเป็นการเติมพลังให้ชีวิตนะคะทุกคน
ตุนี่
แม่ชอบมากเลย ตื่นมาแล้วได้เจอทะเลหมอกได้เจอบรรยากาศแบบ
มาม่า มาม่า
แบบนี้ค่ะฮะอ๋อลิมัสเหรอ ปล่อยเขาเถอะไป
มาเป็นแบบ
อืมเมฆหมอกลอยเต็มบ้านเลย อัญญาชอบไหมคะ อะไรคะไส้เดือน
มีเยอะแยะ
อ่าไส้เดือนเต็มถนนเลย โดนรถเหยียบด้วย โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กับข้าวมื้อเย็นวันนี้ เอ่อสองเมนูสามเมนูเลยค่ะ อันนี้เป็นขนงบรอกโคลีผัดกุ้งนะคะทุกคน ขนงอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นผัดเผ็ดหมูสามชั้นค่ะ ไข่ดาวหายไปแล้วค่ะสี่ฟองเมื่อกี้ แล้วก็เอ่ออันนี้แบบไม่เผ็ดนะคะ เมนูเหมือนกันแต่ว่าแยกเผ็ดกับไม่เผ็ดค่ะ แล้วก็ตำป่าของแม่ค่ะ ตำป่าของเราโอ้โหอลังการ
On pourra aller, oui.
Sam, euh, samedi ou dimanche ou mercredi.
Non, samedi, euh, ce week-end, on n'est pas ici, Emma.
On est où?
ไปบ้านป้าปุ๊กกี้ เอ็มม่าจะไปนอนกับป้าไหมล่ะ
Tu veux dormir? Elle peut dormir là-bas.
อือฮึ
Oh, j'aimerais tellement faire haut comme ça.
Oh, mais elle, elle est légère.
เอ็มม่าหนักมันก็เลยไม่ค่อย เด้งไง
Pourquoi j'ai pas trois ans?
Tchou, tchou.
เดี๋ยวมันจะตกนะ เอ็มมา ไม่กรีดสิลูก
C'est bon. Si, et moi elle peut faire une fois encore. Mais elle va prendre le orange.
Ouais, tu veux dire le rouge?
Non, le orange là.
Hein?
Lâche. Attends, Emma, elle fait un peu aussi. Après, elle va au lit.
อัญญาแบ่งพี่ด้วยนะ ไม่งั้นมาม่าไม่บอกป๊าป๊าไม่ให้ทำนะ เอ็มมาหนักแล้ว
T'es lourde! T'es lourde! Toi, t'es lourde! Oh!
จะเข้านอนกันแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าอาที่เล่นจนได้ค่ะ
Boing. Boing, boing.
Non, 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 il n'y a pas besoin d'aider. Ça fait tout seul.
C'est automatique. C'est automatique.
Oh, c'est tout. Ah.
Faut faire un minuscule.
C'est ta faute.
Ça va, une, ok, une.
Non.
Une, voilà. Si. Vas-y, assieds-toi.
ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะฝากติดตามคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามก็กดกระดิ่งค่ะบ๊ายบายค่ะมาชอบทุกคนค่ะเกือพี่แมวบ๊ายบาย
Hein?
ถ่ายไม่ทัน
ทำเองดิ
ทำใหม่ ทำอีก
ทำอีก
ไม่ดีเลย
เอ๊ะ
เร็ว
ทำอีก
งั้นมาม่าไม่ให้ทำแล้วนะ
ทำอีก
ดูเอมม่าทำค่ะเอมม่าทำสิคะ
ทำอีก
ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะฝากติดตามคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
Allez.
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามก็กดกระดิ่งค่ะบ๊ายบาย
Bye, ทำ
อัญญายังไง เอาเลยอะแล้วแต่เอาทำเลยอะยังไงก็ได้เอาเลย แล้วแต่
Je veux faire กดไลค์ papa กดไลค์
ตามสบาย
จับใจป๊าป๊า
maman.
ไม่กดแล้วเหรอ
Je suis écrabouillée.
Allez,
กดไหมคะ
Anya.
Écrabouillée.
เอ็มม่ามันจะพังนะลูก
Écrabouillée.
Allez, Anya.
ตัวใจตัวที่จำตัวใจ
Voilà, comme ça c'est cassé.
ตา
Il a plus de piles.
ไหนทำยังไงนะคะ
ตัวที่จำ
Mais ça se recharge.
ตัวใจ
ปัก
Mais si vous cassez la lumière dedans, c'est foutu.
ตา ตัวที่จำตัวใจตาป๊าป๊าแม่แม่
La lumière,
ยายยาย
La lumière dedans.
ยายยาย
Tu te souviens pas quand tu faisais comme ça, ça
ป๊าป๊า
ป้าป้าอาอา
s'allumait? Quand tu étais bébé, c'était à toi ça.
ป๊าป๊าอาอา
Euh, quand j'étais petite.
ลุงลุง
Bébé.
ลูลู
ตา ตา
Pas trop, j'avais bien,
ตาตา
พี่พี่
j'avais encore.
พี่พี่
ฝันดีนะคะ
แฟนดี
ไม่ hardcore สิ เอาใหม่พูดดีๆน่ารัก
แฟนดี
ฝันดีค่ะ
ปฏิตา
แม่
บาเบเบเบตา
พลังเขายังค้างอยู่ค่ะเราเหมือนกับ
ปฏิตา บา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 
เอาลงยังไม่ได้
บา
Allez, hop.
<laughs> ต้องไปถึง ที่นอนนั่นแหละค่ะโอเคไปค่ะ
Maintenant, Emma, c'est eh, c'est huit heures et quart. Allez,
ไปไปไป
file au lit.
ไปนอนได้แล้วลูกไป
Hop.
ไปค่ะ สองแสบไปนอนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ